ยังอยู่ประจวบอยู่นะครับ แต่วันนี้ เราจะต้องไปให้ถึงทับสแกครับ เดี๋ยวเราจะไปพักที่ทับสแก
แม่ย่าจะดูสับของเล่นไปไหน เฮ้ย
สวัสดีครับผม หาดแสงอรุณทับสแกประจวบคีรีขันธ์ครับ บัดไปสะบัดมาครับผม เดี๋ยว เราจะไปทับสแกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป โดยการวิ่งเลยนะ สักประมาณอีกประมาณสักสิบกิโลได้นะ แต่ว่า เราจะวิ่งกันแบบ ไปทางชายทะเลเลยนะครับ วันนี้คือตั้งใจจริงๆเลยจะไม่วิ่ง เพราะมันเจ็บมันมีอาการบาดเจ็บ แต่อยากไปให้ถึง สะพานปลาทับสแก ประมาณสิบโล แล้วเราก็จะพัก พักเลย พักหนึ่งวันเลย แล้วค่อยไปเริ่มวิ่งกันใหม่ นี่ครับ เดี๋ยวเรา วิ่งตามทะเลไปเลย ไปให้สุดเลยครับ ไปครับ นู่นนะครับ รีบๆเลยอ่ะ ทับสแก ไป อ๋อ ถือว่าเป็นการ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ การวิ่งบน บนทรายอ่ะ save save หัวเข่าเลย อากาศดีด้วย แต่ออกสายไปหน่อยนะ แดดเริ่มร้อน พยายามไปให้ ถึงให้เร็วที่สุดแล้วกันครับ เมื่อกี้วิ่งเลียบชายหาดมานะครับ มาเจอ น่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศนะฮะ แต่ไม่เห็นมีคนเลยนะ <laughs> สวยดีครับ แต่เราคงไม่เข้าไปนะฮะ มันเป็นบริเวณบ้านเขา เราจะขออนุญาตเข้ามาแค่นี้แล้วกันนะครับ บ้านสวยมากนะครับ มันน่าจะเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนนะครับ อืม ดูนะฮะ จากประตูบ้านนะครับ ทางเดินลงมาเลยนะครับ แบบเห็นทะเลเลยอะ สวยจริงๆ นี่ฮะ สวยงามมากนะครับ คือเราก็เข้ากันมาดูแค่นี้พอแล้วเนาะ คือข้างหลังเป็นทะเลเลยอะ เอ่อ มันเหมือน มันน่าจะเป็นความฝันของใครหลายๆคนเลยนะ ที่แบบเรามีบ้านตากอากาศที่แบบติดทะเลไกลขนาดนี้ ดูดิ บรรยากาศดีมากเลยครับ ไปต่อครับ <laughs> เย้เรามาได้กันครึ่งทางแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วแหละ ตอนนี้เริ่มเห็น อ่า เริ่มเห็นสะพานปลาแล้ว เดี๋ยวขอพักก่อน มันมีเปลให้นั่งครับ ก็เลยพักดู ข้างหน้าแล้วนะครับ สะพานปลาถึงแล้ว เรามาเดินกันบนถนนแล้วนะครับ ชายหาดมันเดินไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ทรายมันเยอะ ใกล้ถึงแล้ว เราถึงทับสแกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เย็นแล้วนะครับ เมื่อเช้าเราวิ่งมาจากหาดแสงอรุณนะครับ ประมาณ สิบ กิโลมาถึงสะพานปลาทับสแกนะครับ ทับสแกจริงๆ วันนี้ไม่ได้วิ่งคือแบบก็คือวิ่งแต่เช้า สิบ กิโลแล้วก็พักเลยไม่วิ่งเลยนะครับ พักร่างกาย คือเจ็บมีอาการบาดเจ็บหลายที่ ก็เลยพัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่อ พรุ่งนี้ บางสะพาน ประจวบคีรีขันธ์ครับ Run is Now